สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มากำจัดวัชพืชกันหน่อยครับวันนี้ ครับ KOBELCO SK210 วันนี้มาไกลครับมาอำเภอสนมครับวันนี้ ลอกวัชพืช แต่น้ำไม่ค่อยมีครับ <laughs> แห้งหมดแล้ว ตามยาวครับโอ้อลังการจริงๆครับ ของอบจ.สุรินทร์ครับ โอ้ ปีที่แล้วก็ ถ่ายคันนี้ครับแตกไปล้านวิวเลย <laughs> คันเดียวกันนี่แหละ แต่ตอนที่ลงน้ำไม่ได้ไปถ่ายครับ ตอนที่จมน้ำอ่ะ เสียดายครับ วันนี้ตามมาถึง อำเภอสนมครับ รกมากครับ โอ้ ยาวมาก นี่ คันเดียวสะอาดหมดเลยครับ ไม่เหลือเลยครับ แต่เพียงแค่ว่าต้นไม้ใหญ่ๆจะดันไม่ได้ครับเพราะบุงกีนี่ใช้สำหรับลอกวัชพืชอย่างเดียวครับ ต้นไม้ใหญ่ๆจะดันไม่ได้ดันปุ๊บหักเลยครับ พอดีตามมาตั้งแต่เมืองสุรินทร์ครับ โอ้ ไม่ค่อยมีน้ำครับน้ำแห้งหมดแล้วจะมีแค่นิดหน่อยครับ มีเหลืออยู่นิดหน่อย โอ้สุดเลยครับ โอ้ ไม่ค่อยมีน้ำเลยครับ รกมากเลย พี่ใหญ่เรา เคลียร์ให้เกลี้ยงครับ ไม่เหลือ แต่ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ ทำไม่ได้ครับ <laughs> บุงกีไว้ตักวัชพืชอย่างเดียว โอ้ต้นน้ำนี่เยอะจริงๆครับ โอ้ ต้นเล็กๆพอได้อยู่ครับ โอ้ พลังโกเบครับ จับเรียบเลย โอ้ สะอาดแล้วแหละทีนี้ ดูฝั่งนี้กันหน่อยครับ โอ้มีน้ำอยู่ครับนิดหนึ่ง โอ้ สะอาดเลยครับ น้ำไหลสะดวกเลย ฝั่งนี้ก็มีกีฬาครับฝั่งนี้ พอดีเลยดูทั้งกีฬาดูทั้งรถขุดครับ โล่งเลยครับ โอ้ข้ามไปฝั่งนู้นได้เลย ยาวมากครับ สุดจัดเลยครับ เอ้ายิงยิง <laughs> ดูทั้งบอลครับ โอ้ พลังโกเบครับ สะอาดเลยครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ งัดจะ ยากหน่อยครับบุงกีบางครับ ดูครับจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้นเลย มีน้ำเปียกๆอยู่ครับ โอ้ปีนี้แห้งไวมากครับน้ำ โอ้ปลาไหลเนี่ย ปลาไหลหรืองูวะ ปลาไหลเนี่ย ก็น่าจะตักขึ้นมาแหละ เพราะน้ำมันแห้งอ่ะมันมารวมตรงฝั่งนี้หมดแล้วมั้งปลาเนี่ย เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ พื้นที่ของโรงเรียนครับ พัฒนาให้โรงเรียน คลองก็ยาวพอสมควรครับคลองก็เป็นคลองผ่านโรงเรียนครับ โอ้ ลอกทางดินขึ้นเลยครับ ฝั่งนี้ก็มีบอล เชียร์บอลครับฝั่งนี้ โอ้ โยนไปฝั่งนู้นเลย เริ่มแล้วเริ่มทยอย นู่นอะยาวสุดนู่นครับ เข้า PVC โอ้ โล่งเลย โอ้ลูกบอล มีลูกบอลด้วย <laughs> ฝั่งนี้ก็แล้วกันครับ ข้ามมาเลย มีน้ำเปียกๆอยู่ครับฝั่งนี้ โอ้โหสุดยอด หมดเลยหมดเลยครับ เกลี้ยง เกลี้ยงแป๊บเดียวครับเกลี้ยงเลย โอ้โห สะอาดหมดจด ไม่เหลือสักชิ้นเลย
กบกบแกบแกบงางแป้งเนี่ย ตรงนั้นเลาะห้องหลายกัน
แป๊บเดียวครับโล่งแล้ว ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ
จังว่าป้าจะว่ากบแป้เนี่ยนะอยู่ช่วงนั้น อยู่หาแล้ว เอาอยู่หาไปเลย เอาเลย โอเค งัวมันไงเนาะมันเป็นคนเดียวเนาะคนมัน ทำไมมันว่ายาก ว่ามันไปมัน มันไม่คิดอะไร
โอ้ ดันยาวเลย
ไม่โคตรอย่างนั้นมันจะบอกว่า ยาก แม่นแม่นเขาว่า จกแล้วเขาจะเปิดฟังแล้วกันจกหน่อยเลย
อยู่ในช่วงท้ายคลิปกันแล้วกันครับ โอ้โดนตอครับตอ ดันตอไม่ได้ครับ